ครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสมคิดทาหอม ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านเกาะสมอ สำหรับโรงเรียนชุมชนบ้านเกาะสมอนะครับเป็นโรงเรียนประถมศึกษา จัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษานี้มีนักเรียนทั้งหมด 190 คน มีคุณครูทั้งหมด 11 ท่านนะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีเป็นเกียรติของโรงเรียนที่ มีโอกาสต้อนรับ คณะท่านผู้บริหารและพนักงานของบริษัท CDG นะครับ จากการที่ท่านได้ เห็นสภาพของโรงเรียนนะครับสภาพของโรงเรียนก็ค่อนข้างจะเป็น โรงเรียนที่ มีสภาพอาคารมีห้องเรียนที่ ค่อนข้างจะเก่าแก่นิดนึงเพราะสร้างมานานนะครับก็แต่ก็ยังสามารถใช้จัดการศึกษาได้เป็นอย่างดีเป็นอาคารไม้ที่ก็ค่อนข้างจะ ยังมีสภาพที่สมบูรณ์นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนับว่าเป็นเกียรติ เป็นโอกาสอันดีของคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนชุมชนบ้านเกาะสมอยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ